รายงานเบื้องต้นระบุว่าลาวได้พัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มุ่งเน้นความทันสมัยและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่มีขีดความสามารถตรวจจับและสกัดกั้นเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับภูมิประเทศภูเขาและป่าดิบเขาของลาว จุดนี้ทำให้ ยู เอ วี ของลาวมีความได้เปรียบในการลาดตระเวน ตรวจสอบและโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ทุรกันดาร ซึ่งประเทศอื่นๆในอาเซียนยังไม่มีเทคโนโลยีที่ปรับใช้ได้เฉพาะทางเช่นนี้ สิ่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุดคือข่าวลือเกี่ยวกับโครงการพัฒนา ขีปนาวุธพิสัยใกล้ ที่มีความแม่นยำสูงและต้นทุนต่ำ โดยลาวอาจได้รับเทคโนโลยีถ่ายทอดจากประเทศมหาอำนาจบางชาติ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เพียงแค่ข่าวแพร่ออกมาก็เพียงพอที่จะทำให้หลายฝ่ายกังวล เพราะหากลาวสามารถผลิตอาวุธลักษณะนี้ได้จริง จะเปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาคไปอย่างสิ้นเชิง กองทัพลาวยังเน้นการพัฒนาระบบ cyber warfare หรือสงครามไซเบอร์ เพื่อตอบโจทย์โลกยุคใหม่ที่การโจมตีไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสนามรบ แต่รวมถึงระบบข้อมูลและเครือข่ายสื่อสาร รายงานจากแหล่งข่าวทหารเผยว่าลาวได้ฝึกฝนบุคลากรด้านไซเบอร์รุ่นใหม่และสร้างความร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์จากต่างชาติ เพื่อยกระดับความสามารถในการป้องกันและโจมตีทางไซเบอร์ ท่ามกลางการเปิดตัวเทคโนโลยีเหล่านี้ หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าลาวนำงบประมาณมาจากที่ใดและมีแรงสนับสนุนเบื้องหลังจากชาติใดบ้าง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายชี้ว่า จีนและรัสเซียอาจเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางเทคนิคและเงินทุน ขณะที่บางส่วนเชื่อว่าลาวพยายามสร้างความเป็นอิสระทางการทหาร เพื่อไม่ให้ประเทศตกอยู่ในเงื้อมมือของมหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว แม้จะยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับขีดความสามารถจริง แต่การเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่สำคัญว่าลาวพร้อมจะยกระดับกองทัพเข้าสู่ยุคใหม่ และพร้อมที่จะมีบทบาทมากขึ้นในสมดุลอำนาจของอาเซียน การเคลื่อนไหวนี้ยังอาจกระตุ้นให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย เวียดนามและกัมพูชาต้องเร่งพัฒนาศักยภาพทางการทหารเพื่อตอบโต้ การเปลี่ยนแปลงของลาวสะท้อนให้เห็นว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันทางเทคโนโลยีด้านความมั่นคง ไม่ใช่แค่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้นที่มีบทบาท แต่แม้แต่ชาติเล็กอย่างลาวก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ หากสามารถใช้กลยุทธ์และทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ความเคลื่อนไหวนี้จึงไม่เพียงเป็นจุดเปลี่ยนของลาว แต่ยังอาจเป็นตัวเร่งให้ทั้งอาเซียนก้าวเข้าสู่สมรภูมิใหม่ที่ซับซ้อนและท้าทายยิ่งกว่าเดิมในปี สองพันยี่สิบห้า และอนาคตข้างหน้า